ห่อข้าวที่เฮาจะไปยายจ้ะหมู่เพิ่นเอาไปหมดแล้วกำลังลังเขากำลังไป ไป
ว้ายหัวได้แล้วระบัง หัวซุ่มตายแล้ว
เดี๋ยวน้ำไปหยาดก่อน เอาบ่น้ำมีน้ำบ่
น้ำอยู่ไสบุ
เสียอยู่ไสล่ะ
ป่านนี้มันก็เลี้ยวบ่เห็นแล้วเนาะไปทางใด
นอนอยู่ไส คนเพิ่งพี่ เอออันบัดนี้อยู่โดนบ่บัดนี้
มืออื่น
ก็หูจักว่ามาแต่โดนแล้ว
เอาอันยายบ่ลงไปนอนน้ำยายเพิ่นซะบ่เฮ้ยยายก็ขึ้นก็ขึ้นมาพี่
ผัวเพอไปจังไหน้
โอ
เอาผัวมีอยู่ดี
เอ้า
ผัวเจ้าแม่ ผัวเจ้าหนูเป็นจังไหน
พี่มาทางนี้
เร่งๆไปไหม
คือใส่ถามว่าคนไหนอีก
อยากถามมันตลาด มันต้องอันนี้ล่ะมันต้องมัน
บ่
แก้แด้ล่ะ มันบ่สั่น อันนี้บ่อันนี้เฮาก็
สอง
ไป
ไปเดินไปไปเดิน
สี่
บ่เอาเฮาไปนวดน้ำแดง
เอาไปเลยแม่ไปทำไม
เฮาสิไปเฮ็ดนวด
นั่นนั่นนั่นที่เอา
เอาเอาจับ
จับ สาวจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย
ไปปัวก็อยู่บัดนี้ลูก
เ
สาว
ห็นแล้ว
จับ
เห็นผู้สาว โอ้ยสาวคือน่ารักแท้ สาวน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวย
ใจไม่ดี
ไปลูกไป
ระยะ
ไปลูกไปไปพี่ไป
ไปไปทุกคน
แล้วสู้ไป
ระวัง ตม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 
มันยังบ่มีหยังเกี่ยวกับการอ่อนอ่อนแออ่อนหยังดอก ก็ผมโลนเด้อ ผมโลน
ไหนยายคือ
ก็ล่ำอยู่หั่นล่ะก็ล่ำไป
เอาเดี๋ยวเขาเขียนอะไรนี่
เฟซก็บ่เล่นจักเที่ย
เออไปไปทุกคนเลย
เจ้าแหม
เออบ่ค่อยเข้าอีหลี
เออ
พี่ใครเรียก พี่โก้เรียก ไป
เออนั่นล่ะเว้าอยู่ว่า
ไป
ยายโอ้ย
เออ
เดี๋ยวไผว่าซั่นนะ
ได้เป็นตั้งแต่พี่ละพ่อเอ้ย โรงเรียนเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าให้เขาเก้าโมงแต่เจ้าว่าเพิ่นสิเปิดบ่เปิดมื้อนี้ ว่าเพิ่นปิดโรงโรงเรียนแล้วบุละ
สิเปลี่ยนกันเข้ากับสิกลับไป
เออเจ้าสิกลับขึ้นไปแล้ว
เออวันวันที่หนึ่งเข้าสิไปมื้ออื่นนี่อยู่สิมา
โอ้ เขาบ่เอากูไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่นอนซั่นบ่
เดียว
ทาอยู่นี่นะ
มาขายอยู่นี่
ผมไม่ให้เลยนั่งเขารออยู่
เออมันมาซุ่มหมู่
พี่รู้จักหาดไหม รู้จักตรง
เพื่อน
เรียกเขียน
อันเลี้ยวเลี้ยว
พบรักแล้วมือเนี่ย
ดี ความรักกันนะชัว
พบกับไพรัก
เอามานำกันมิตรพี่น้องกันอยู่นี่
เอายายบามเขามาซะ
เอาซะ
เทียนของ
ไม่ห่างหน่อยเด้อ
เอออีไม่ห่างน้อยอีไม่ห่างน้อย
อันนี้ก็สร้างมาเนี่ย
เขาอยากเป็นเขาอยากเป็นทีมงานแม่ห่างน้อย
แม่ห่างใหญ่เพิ่นเศร้าได้เป็นแม่ห่างแล้ว
ใหญ่ห่อเขา มื้อนี้มื้อนี้ใหญ่ห่อเขาใหญ่แล้วบ่แม่นห่อเขาน้อยมื้อนี้
เดียวบ่
จ้า
สร้างอยู่บ่ใช่
ดอกเดียวดอกเดียว
อันอันนี้อันนี้ห้าสิบไปหน้า
เออ
เอาแต่อันนี้
ฮะเออเออ
ใส่สูตรใส่เทียนก่อน
เอาใส่เอาไปใส่ค่ะ
ใส่
เออใส่แดง เออพอ
ดีเอาล่ะเอิ้นเข้าไป
เออจะหัวคนที่แรกเออจะหัวคนที่แรกคนหัวคนที่ท้าย
ได้พี่น้องที่บ้านเฮาก็เฮ็ดจังซี่แหละอยู่ทางอื่นเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันบ่ แต่ว่าเมืองไทยเฮาเฮ็ดจังซี่
มากินเมิด
ประเทศอื่นเพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดดอกติแต่ว่าเมืองลาวมันคือสิเฮ็ดคือกันอยู่
มาวงเพ่ง โอ้ตาบรรพบุรุษทั้งหลาย คอยสิลงขอยมาบ่ได้
ปูนยา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปนี้หน้าแก้วมีจูหน้าแก้วแม่จำรัดสีใสแก้วแม่วันเพ็ญจันดี
ไปซักรูปหมู่ยาผุนมองไหล ฉันแล้วล่ะ
วันเพ็ญจันดีแล้วก็ผู้ใด
มาเหมือนกับคนไล่มา
เด้ออีพอเข็มบ้องเพียงเพียงเอ้ย
พ่อหน่อยวันนะว่าเราใจได้มันลง
เอ้ยเอิ้นชวนกันก็บ่ได้บ้านเนี่ย พี่น้องสิบ่มา
อยากจะพอไปได้ยินนะ
เ
พี่หลงในใจกันแล้ว
พี่ปูนก็ยืนตรงๆหน่อยสิครับ ก็สิลง
หน่อย
หอหน้าที่บอกกันเฮา
แม่นแม่นฮอหน้ามันครบบ่ล่ะเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยบ่ได้อันนั้น ขอใส่ปูตาบ้านใส่ปูตาบ้านใส่หน้า ใส่ปูพัดบรรพบุรุษทั้งหลาย ครบบ่
แม่ฝากมาหาแม่ พาหนูหลานพ่อแม่หนูหลาน
มาถ่ายรูปด้วยกันเร็วๆอยากได้
เอาห่อข้าวสารเอา
เงินสองบาท
ยาลูกหลาน
ไปเฮ็ดได้ไหมคนสิ
ได้เสียงเนี่ยมันก็บ่ได้เหมือน
ได้ย้อนแค่เนี่ยผู้บ่าวเนี่ย
มันสิย่อยใส่มือได้ละ
ปล่อย
ใจเทียนไอ้เทียนสิย่อย
วันนี้ถ่ายรูปกันแม่ว่องเร็ว
เอิญ
ถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปสวยๆเลยลูกเร็วนี่เร็วปูนปูนมานี่โอ้เลยสิไงหลังพี่น้องใช่กับเขา
เบิ่งบรรยากาศนั่นจ้ะ
เดี๋ยวคอยขาดซื้อ
ยายยายจะมีกบใหญ่บ่ปีนี้ บ่คอยคอยได้แต่อึ้งคอยบ่ได้กบปีนี้แหม
ก็ได้ได้จ้า ก็มีเบิดส่วนมี
บ่
ยายพันกินบะเขียบบ่เขาก็ปอกออกเนี่ย
เอาเอาลงอย่าไปเสียดายกินยั่วกันใจเพิ่นกินหั่นน่ะ
จิ้มมันตัว
อีกบใหญ่นอนลางงางอยู่
บ่สุภาพบ่ดีบ่กินยอดย่านมันตายปีนี้
<laughs> ก็ภาพบ่ดีว่ากินอาจารย์ ลอตเตอรี่ก็มามาเอาเด้อผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> มื้อแรกบ่เข้าใจกันเด้อ
ไปไปใกล้เขียนไปค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
อ่ะแต่ เอามันหมูออกแล้ว
เอา
อายังหุงน้ำเราจะหยาดหยาดหยาดใส่
ย่างจากอันนั้นนั่นเด้ญาติละ
เอาละละเทเลย
เท่ลงหลาน
ห่อเขาน้อยห่อเขาใหญ่
คุณมาถ่ายรูปกับแม่วงหน่อยเร็ว
มื้อนี้มัน มื้อนี้มันห่อเขาใหญ่มื้อนี้บ่แมันห่อเขาน้อย อีแม่จะคือบ่ปาก เด้อปู่ย่าเอ้ย มามาอ่านมาหา ส่งเขาพ่อเขาแม่เขาโอ้แม่พ่อบ่เป็นแม่
ลูกคือเทศขึ้นหนังน่ะเนาะเออ ผู้ใดมันสิมาเทคเขาทางหลังให้มันมา
เฮ็ดแล้วเราบ่ยาย พูนบ่ เออ บ่ข่อยว่าเอามองเก้านี่ล่ะว่าซั่น
ยิบเป็นการจูงยังยังสิเป็น
เออเออ
เขาบ่ได้หัดจ้ะ
เพิ่นเพิ่นดูเฮ็ดเด้นี่เพิ่นดูเฮ็ดนี่เพิ่นสิค้านเพิ่นสิค้านเฮ็ด
แต่ว่าปากหันห้องอยู่คือเก่า
เออ
ไปไต่พุ่มกัน
ใหญ่ คนตัวห้อง
มาเพียงดีโอ้เด้
ไต่ท่าว่าไปไต่ท่าไต่หรอบอกว่าไปไต่
ไปบักลาไปใต้ท่านให้พ่อเฮา
มาแม่ลูกมาไป
เอาไปใต้ท่านให้พ่อเฮามาล่ะมา
ไปให้ไปหน้า
น้อยเอาเขาน้อยเอาเด็กน้อยมาเด้อ
มูเจ้าสิเจ้าไปแล้วแม่นบ่นี่สิออกเมื่อบ้านมูเจ้าแล้วแม่นบ่แม่ร่อง แม่ร่อง มูเจ้าสิเจ้าเมื่อบ้านแล้วแม่นบ่บัดนี้
บ้านนี้ไปใต้ธาตุให้พ่อจ้ะ
มูเจ้า
ธาตุพ่ออยู่นี่ละ อยู่ข้างเสาไฟนี่มันจำบ่ผิด ก็สิบ่ผิดดอกติ อันนี้มันธาตุพ่อ ตั้งตายแต่หลายปีแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเฮาเฮ็ด บุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเฮาก็ค่อยมา แต่ว่ายายเราบ่เก็บขาเราก็สิมาตลอดต้องมาไต่ มาเร็วมาเร็ว
เจ้าอยู่จังได้สำบายดี บ่ สบายดีอยู่หน้าพุ่นเด้อ บ่บ่ เอ้ยไปโลดที่โพงสอง สบายดีแล้วสบาย ตัว แล้วปวดขาเขาก็บ่อยากไปไส
หลายเฮ็ดหมดจ้ะ พี่
เอาบัง
โรงเรียนไม่ต้องไปหรอกเนาะลูกเนาะ
พี่ร้องไปแล้วบ่ จ้าจ้าพี่
บ่ลูกบ่ ร้านข่อยบ่ทันโรงเรียนเนาะข่อยยายห่อเขาอยู่
ไปหามไปโลด
ว่านั้นไปรถไปบักละ
เอามาละ เออเออมีมีใต้เทียน
ไปโรงเรียนไหมลูก
ขวด
อีเมียบ่ได้มาดอกไม้ก็แต่มืออีเมียมาใส่ไว้สิ อันนี้เด้ออีพ่อเอ้ย จะเบิ่งอีแม่หรอบ่ โอ้ยโอ้ยแล้วสุหัวสุหัวขวด
บอกพ่อมาเยี่ยมไข่แม่
เอาพี่
โอ้ยเราเบิ่งเนี่ยโอ้ยเราเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยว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 ให้ยายใต้
พี่ปูนมาหายายเที่ยวแล้วมึงยุ่งตอมผลเห็นบ่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าจับมือแม่มือแม่ ด้วย
อันคือว่ามาไต่พอละฮัน อย่าเป่าเด้อลูกพี่
ระวังระวังผู้ชม
เดี๋ยวให้ย่าให้ย่าไต่ก่อน
พ่อเอ้ยพาเด็กหน่อยมาใหญ่ห่อเขาห่อเขาจากหา
เอาถอย
เอารถให้ทวดไหม
แม่พ่อเอ้ยมือนี้เด้อ
เอารถให้ทวดไหมนี่
เดี๋ยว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 ลูกพี่เดี๋ยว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 สิให้เฮ็ดอยู่อย่าเป่า
เอาตั้งไม้ก่อน
คุณครูยังบ้านในส่งเขาโรงเรียนอยู่
เอา พี่พี่
ได้อยู่นี่ค่อยสิส่งเขาไปบ้านนี่
ย่าทำแล้ว เอามาไต่ธูปไต่หยังให้มันหมด
พี่พี่ถอยออกมาลูกขณะคุณครูไปกันหมดแล้วลูก
มาไต่ธูปไต่เทียนให้มันหมด
เอาเอาถอยออกถอยออก
แล้วเบิ่งดับแล้วล่ะ ดับประสานเพราะว่าแต่เฮามีไต่ตั้ง พี่อันจุดใส่อีกเด้อ
เอาไทยเอาเทียนเอาเทียนกับยายเอาเทียนกับยาย
เบิ่งยบรรยากาศจ้ะ
บ่เห็นกันเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไปเพียงทางในได้จ้ะเป็นการนั้น รีวิวเฮ็ดบุญ ยายห่อเขาหาบรรพบุรุษจ้ะ บ้านเฮาเฮ็ดจังกันจังซี่ล่ะจ้ะแต่ว่าทางอื่นเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดคือกันบ่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อกดกระดิ่งนำด้วยจ้าขอบคุณค่ะ